เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม พวกเรากลุ่ม ME12 วันนี้จะมานำเสนอรายงานความก้าวหน้าครั้งที่1นะครับโปรเจกต์โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือดรต้นคิดจันทรัศมีครับผมสมาชิกมีดังต่อไปนี้ครับนายธวัฒน์ยุทธวโชติพันธ์นายศาสินจันทแสงนายอภิสิทธิ์พิมพิสารและนายธานนท์ชมพูพลครับ โดยโปรเจกต์ของเราก็คือ Design of Rear Spoiler for Formula Student Car ครับ วันนี้เราจะนำเสนออะไรบ้าง ที่มาและความสำคัญครับ วิธีการดำเนินการผลการดำเนินการงบประมาณที่ดำเนินการไปการดำเนินการขั้นต่อไปครับ โดยจะเริ่มจากที่มาและความสำคัญของโครงการนะครับ โครงการ
รายการ TSAE Auto Challenge Student Formula นะครับ จัดโดยสมาคมยานยนต์นะครับ จัดมาทุกๆปีครับ โดยทีมของเราเนี่ยได้เข้าการแข่งขันมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย การแข่งขันเนี่ยก็มี การแข่งในหลายประเภทนะครับ ซึ่ง ทีมของเราเนี่ย ไม่มีอุปกรณ์ Aerodynamic Part เลย ปีนี้ทางกลุ่มโปรเจกต์เราเนี่ยเลยนำชิ้นส่วน Aerodynamic Part ที่เรียกว่า Spoiler เนี่ยมาศึกษาวิจัยและทดลองครับผม จึงเป็นที่มาและความสำคัญของโครงการครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อนำความรู้วิชาพลศาสตร์ของไหลไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบและใช้งานจริงนะครับ ข้อ 2 นะครับ เพื่อศึกษาออกแบบสปอยเลอร์ที่ใช้สำหรับรถ Formula Student ได้อย่างเหมาะสมครับ ข้อ 3 นะครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่ทางชมรม Formula Student สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานในฤดูกาลต่อๆไปได้นะครับ แผนดำเนินการนะครับ ก็สีแดงจะเป็นแผนที่เรากำหนดไว้ ส่วนสีเขียวจะเป็นแผนที่เราดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรูปแบบของการ จำลองและทดสอบในคอมพิวเตอร์นะครับ หลักเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ จะแบ่งออกเป็น2อีเวนต์ใหญ่ๆ ก็คือ static event และ dynamic event Static event เนี่ยจะแบ่งออกเป็น presentation design และก็ cost นะครับ การออกแบบสปอยเลอร์เนี่ยจะได้ในส่วนของ presentation แล้วก็ design ครับ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยเราไม่เคยใส่ชุด Aero Part ลงไปเลย ปีนี้เราจะสามารถเพิ่มลงไปครับ แล้วก็เราจะสามารถในส่วนใน Dynamic Event เนี่ยเราจะใช้สนาม Skid Pad มาเป็น base ในการคำนวณ ความเร็วทางโค้งและทางตรงนะครับ
ต่อไปนะครับเป็น flowchart ในการเลือก airfoil นะครับ ที่เหมาะสม ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งเวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ต่อไปเราก็จะเลือก airfoil ที่ NACA Series นะครับ เพราะว่ามีการใช้ทั่วไปในอากาศยานนะครับ จากนั้น Airfoil NACA Series นะครับ ก็จะมีแบบ 4 digit 5 digit และ 6 digit นะครับ เราเลือกที่ 4 digit นะครับ เพราะว่าเราใช้ที่ความเร็วต่ำ จากนั้นเราก็เลือกมา 4 digit มา 1 ตัวนะครับ เลือกที่มุมปะทะที่ทำให้ค่า CD CL CL ต่อ CD นะครับ มีค่าเป็น max
Maximum
ต่อไปนะครับ เราก็เลือกความยาวคอร์ดมาค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคำนวณหาเวลาที่ใช้ในการขับ จากนั้นเราก็กลับไปเลือกที่มุมปะทะอื่นๆ แล้วนำมาคำนวณแล้วหาดูว่าที่มุมปะทะใด ที่ทำให้ เวลาในการขับนะครับ น้อยที่สุด จากนั้นเราก็กลับไปเลือก NACA Series 4 digit ใหม่ แต่เลือกเป็นตัวอื่นนะครับ ตัวถัดไป แล้วนำมาคำนวณเหมือนเดิม แล้วหาดูว่า Airfoil ตัวไหนที่ทำให้ได้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ Airfoil ที่เรานำมาเนี่ย เรานำมาจากเว็บไซต์ airfoil2 นะครับ .com โดยเว็บไซต์นี้ก็จะมี Airfoil ทุกชนิดนะครับ ทุกซีรีส์บนโลกนี้ที่ทำการทดลองมา แล้วก็ แต่ละ Airfoil เขาก็จะบอกค่า CL CD แล้วก็ CM มาให้นะครับ โดยสามารถเลือกที่ค่า Reynolds number ต่างๆ ได้ มีในเว็บไซต์นี้ก็จะมีไฟล์ coordinate นะครับ ที่เราสามารถนำไปพลอต เพื่อไปวาด CAD ในโปรแกรม Simulate ของเราได้นะครับ ไฟล์ coordinate เราสามารถเลือกให้พลอตเลือกพลอต ที่ ค่ามุมปะทะต่างๆ แล้วก็ความยาวคอร์ดต่างๆ ได้ตามที่ต้องการนะครับ ต่อไปนะครับนี่คือรถ Formula Student ที่เรานำมา ทำการดีไซน์สปอยเลอร์ของเรานะครับ dimension ต่างๆ ก็มีดังนี้นะครับ ความสูง 1,330 มิลลิเมตร ต่อไป ความกว้าง
กว้าง
1,500 มิลลิเมตร ความยาว 1,500 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก 335 กิโลกรัมครับ ไม่รวมน้ำหนักสปอยเลอร์ครับ
ต่อไปเป็นสนามที่เราใช้อ้างอิงในการออกแบบนะครับ เราใช้สนาม skid pad เป็นสนามที่ใช้ในการอ้างอิงศึกษาและออกแบบนะครับ เราจะแบ่งการคิดเป็น2ช่วงก็คือช่วงทางตรงและทางโค้ง จากรูปเราจะเห็นว่าช่วงไหนคือช่วงทางตรงนะครับ คือเรา assume ช่วงทางตรงคือ ช่วงระหว่าง จุดกึ่งกลางของวงกลม ด้านซ้ายถึงจุดกึ่งกลางของทาง วงกลม
ด้านขวา
ด้านขวาครับผม ส่วนทางโค้งก็คือ รัศมีโค้งตามปกติครับลายในการวิ่งก็คือ ตามรูปนะครับ อ้าวเอาใหม่ครับให้ดูอีกที
มีเสียงมีเสียงไหม
นี่ครับผม สูตรนะครับสูตรในการหาความเร็วครับ ความเร็วทางตรงนะครับ ความเร็วทางตรงเราหาได้จากการ summation force ของล้อ ซึ่งล้อทุกล้อต้องมีความเร็วเท่ากันนะครับผม summation ของล้อเท่ากับ0เราจะได้ mu n คือค่าแรงเสียดทานลบด้วย P นี่คือแรงม้านะครับผมทำไมเราถึงใช้ P เพราะว่าแรงม้าเราได้มาจาก torque คูณโอเมก้าแล้วทำไมเราไม่ใช้ torque เพราะว่า torque มีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราทดต่างๆ แรงม้าเราได้มาจากแรงม้าเครื่องย่อมมีค่าคงที่นะครับผมส่วนด้วย V คือความเร็วลบด้วย FD FD คือค่า drag คือแรงต้านอากาศเท่ากับ0ครับผมกรณีที่ติดสปอยเลอร์เนี่ย N แรงปฏิกิริยาที่พื้นจะเท่ากับ mg นั่นเองครับผม FD S เราจะคิดเฉพาะ FD ที่รถนะครับผมเท่ากับ1ส่วน2 rho V กำลัง2 CD car ส่วน A car คือพื้นที่ของรถนั่นเองครับผม ส่วนกรณีที่ติดสปอยเลอร์ N จะเท่ากับ mg บวก downforce downforce คืออะไร downforce คือค่าแรงกดของอากาศที่เกิดขึ้นจากสปอยเลอร์นั่นเองครับ จะทำให้และสปอยเลอร์จะทำให้เกิดค่า FD ของ Air ของสปอยเลอร์นั่นก็คือ FD ของ Airfoil นั่นเองครับผมทำให้ค่า FD ที่เรามาคิดกรณีติดสปอยเลอร์ทำให้คิดที่ค่า FD total เท่ากับ FD car บวก FD airfoil นั่นเองครับ ต่อไปความเร็วทางโค้งความเร็วทางโค้งเราจะคิดมาจากระบบ suspension ของรถนั่นเองครับผมเราจะคิดให้จุด A เป็นจุดหมุน เราจะได้โมเมนต์ที่จุด summation โมเมนต์ A เท่ากับ 0 จะได้ mg คูณด้วยระยะ track ส่วน 2 ส่วน mv กำลัง2ส่วน r คูณ h h คือความสูงจากพื้นถึงจุด CG เท่ากับ n outer n outer คือด้าน n net ก็คือ n outer บวก WT WT คืออะไรครับผม WT คือค่า weight transfer weight transfer คือค่าน้ำหนักที่ถูกถ่ายไปขณะรถเข้าโค้งนั่นเองครับผม เราจะเห็นว่ากรณีที่ติดสปอยเลอร์เนี่ย มันจะมีค่า downforce เพิ่มเข้ามากับมวลของสปอยเลอร์นั่นเองครับทำให้ค่า V ที่เราจะมาคิดต่างกันครับผมดังภาพนี้ครับผม ต่อไป เป็นการคำนวณเวลาครับง่ายๆ T เท่ากับ V ส่วน S กรณีทางตรงก็คือ T ทางตรง ใช้ S ทางตรงนำมาคิด กรณีทางโค้งก็เท่ากับ V ทางโค้งส่วน S ทางโค้งทำให้เวลารวมที่เราคิดได้ทั้งหมดเท่ากับทาง T ทางตรงบวก T ทางโค้งนั่นเองครับ ผลการคำนวณเราจะเห็นว่ากรณีที่ไม่ติดตั้งสปอยเลอร์เนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมด 6.2 วินาทีครับ ส่วนกรณีที่ติดตั้งสปอยเลอร์แล้วจะได้เท่ากับ 5.94 วินาที ซึ่งคิดเป็น 4%ที่เวลาลดลงนั่นเองครับผม
ครับต่อไปจะเป็นโปรแกรม ANSYS Fluent นะครับ ซึ่งพลศาสตร์ของไหลเชิงคำนวณเนี่ยนะครับผมหรือที่เรียกย่อๆว่า CFD เนี่ยครับเป็นกระบวนการที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ โดยวิธีการวิเคราะห์เชิงตัวเลขนะครับ โดยคอมพิวเตอร์นะครับจะทำหน้าที่จำลองปฏิกิริยาของไหลนะครับผมซึ่ง CFD เนี่ยจะประกอบด้วย 3 ขั้นตอนหลักๆด้วยกันครับ คือ 1 ครับ Pre-processor 2 Solver 3 Post
Professor
Processor นะครับ Processor Set ครับ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนย่อยออกไปนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณเนี่ยครับ เราจะต้องเซตgeometry ครับ Mesh แล้วก็ boundary condition นะครับ ซึ่งจะอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับ เมื่อเราเซตค่าต่างๆ แล้วเราก็จะใช้วิธีเชิงตัวเลขในการคำนวณออกมานะครับ แล้วจากนั้นเราจะมาดูผลจากการที่เรา คำนวณออกแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะมาเป็นกราฟนะครับ หรือจะเป็นกราฟิกนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรม นะครับ เราจะเลือก ฟังก์ชัน คือ fluid flow นะครับ มาใช้ในการ คำนวณใน โปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีลำดับขั้นตอนคือ ครับสร้าง geometry ครับ สร้าง mesh set up ค่า ต่างๆครับที่ใช้เป็น boundary condition นะครับ แล้วก็ คำนวณออกมาโดยโปรแกรม แล้วก็จะมาดูผลจากการที่คำนวณได้นั่นเองครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ geometry ครับที่เราจะ ใช้ในการ simulation นั่นเองครับซึ่ง
ครับผม
ภาพเล็กเนี่ยก็จะซูมไม่เห็นถึง ลักษณะของ airfoil ครับ คือรูปทรงของมันนั่นเองนะ ทำไมเราถึงใช้เป็นลักษณะของตัว C mesh อย่างนี้นะครับ คือปกติแล้วนะครับ ถ้า เราเนี่ย ใช้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมหรืออะไร เราจะไม่สามารถเห็นว่าลมเนี่ยเข้าได้ทิศทางอะไรบ้าง แต่เมื่อเราใช้เป็นตัว C เนี่ย เราจะเห็นว่าลมเราสามารถเข้าได้ตั้งแต่มุมนะครับ ก็คือเข้าได้ 180 องศาเลยนะครับ ตาม ส่วนของเส้นโค้งเลย ครับ จากนั้นนะครับ เรามา ทำการ ตี grid ครับ grid คืออะไร grid คือช่องเล็กๆนะครับ ที่เห็นดังรูปตัวเองครับ หลักการเนี่ย ถ้าส่วนใหญ่โดยที่เขาทำกันแล้วนะครับ การตี grid เนี่ย โดยที่ grid ที่อยู่ใกล้ๆ สิ่งที่เราสนใจคือ airfoil นะครับ จะมีขนาดเล็กกว่า เมื่อขยายออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อว่า เราอาจจะสามารถ รู้ค่าตรง surface ของ airfoil ได้ละเอียดกว่านะครับ เพราะ element ของ grid เนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น boundary condition ที่เราเซตเข้าไปในการทดลองนี้นะครับ ก็เราจะให้ความเร็ว ของอากาศเนี่ยครับเท่ากับ 1 เมตร per sec นั่นเองนะครับ ทำมุมกับตัว airfoil เนี่ย 6 องศานะครับ ครับ จากนั้นในขั้นตอนของ numerical solver เนี่ย ทางโปรแกรมครับจะเป็น ทำหน้าที่คำนวณให้นะครับ โดยจะมีการเช็ค error ก่อนว่า error ผ่านไหมนะครับ ถ้า error ผ่านแล้วจะก็ทำการ solve สมการนะครับ ด้วย วิธี set Second order นะครับ ครับผม
ครับผม
ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเมื่อคำนวณเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถอันนี้เป็นตัวอย่างว่า พอเราคำนวณได้แล้วเนี่ย เราจะเห็นอะไรบ้าง อย่างรูปทางซ้ายมือก็จะเป็นกราฟแสดงความเร็วครับ รูปทางขวามือก็จะเป็นกราฟแสดงความดัน ซึ่งจะเห็นว่าบริเวณนะครับ ตรงผิว surface เนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันนั่นถึงแสดงถึงว่ามันมีความเร็วมากความเร็วน้อยต่างกันไปนั่นเองนะครับผมครับ ส่วนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นกราฟ pressure นะครับ ซึ่ง pressure ตัวนี้ครับสามารถบอกถึงแรง drag แล้วก็ lift นะครับ ที่เราต้องการหาได้นะครับ โดยเส้นบนเนี่ยกราฟเส้นบนนะครับ จะเป็น
ด้านใต้ของ
ผิว
airfoil
จะเป็นอยู่ที่ surface ของ airfoil ด้านใต้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราได้ทำการ
พลอตออกมา
พอออกมาแล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยครับ integrate เพื่อหาแรง
ลิฟ
ต่างๆที่เราต้องการ
ลิฟต์ตรงนี้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นคือแรงลิฟต์นั่นเองนะครับ
แรงลิฟต์ ต่าง pressure
ครับผม ซึ่งค่าต่างๆที่ได้ก็เราจะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นงบประมาณนะครับ ซึ่งในขณะนี้ยังอยู่
0 บาท
ในขั้นตอนของการ
ทดสอบออกแบบและจำลองในคอมพิวเตอร์ครับผมจึงไม่มีการยังไม่มีการใช้งบประมาณใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
จำลองโดยคอมพิวเตอร์ ต้องครับ
ส่วนนี้คืองบประมาณที่เราตั้งไว้เฉยๆนะครับ
ครับสำหรับแผนที่จะดำเนินการในขั้นต่อไปนะครับ คือ 1 เราก็จะหา airfoil ตัวอื่นนะครับ มาทดสอบด้วยนะครับ 2 ครับเราก็จะ simulate airfoil ชนิดอื่นๆครับ ส่วนเมื่อเราหา airfoil นะครับ ที่มันดีที่สุดแล้วเนี่ย เราจะนำมาสร้างนะครับ เป็นโมเดลเพื่อไปทดสอบในลมเพื่อเปรียบเทียบกับค่าจาก simulate ว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากแค่ไหนครับผม
Error มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ครับกลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ใครมีคำถามบ้างครับผม